ปีสี่สองดีกว่าผมลงหาเสียง
อืม อืม
หาเสียงที่โคราชบ้านผมมันมีเขตเลือกตั้งเล็กไปสองอำเภอคือคอนบุรีกับเสิงสาง
ค่ะ เออ อ๋อเออ
ผมก็ตัดสินใจลงเลย
เออ
ผมอยากจะเป็นสส
ค่ะ
เพราะผมอยู่เวียดวงการเมืองมานานอยู่ยาวนาน
เออ เออ
ผมก็อยากเป็นสสบ้างผมก็ไปลงพื้นที่สองปีเต็ม
อืม
จนกระทั่งคุณทักษิณมาตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้นมา
อืม
ก็ไปจีบไปทาบทามให้คนไปทาบทามผมลงสสพรรคไทยรักไทยผมปูฐานมันแน่นเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็มาจีบผมถ้าผมไม่ดังถ้าผมไม่มีคะแนนทำโพลผมไม่ขึ้นคุณทักษิณจะไปจีบให้คนไปจีบผมไหมล่ะ
อืม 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 อืม
ก็ปรากฏว่าก็ไปจีบผมลงสสพรรคไทยรักไทยในปีสี่สี่
แล้วได้ไหมคะ
ขาดลอยเลย
เออเออ
ผมชนะในสองอำเภอคอมรีเสริงสางโคราชเนี่ย
อืม อืม
ผมชนะขาดลอยเลยแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ลงมาอีกสามสมัยผมก็ชนะขาดสามสมัยโดยไม่เคยใช้เงินซื้อเสียงเลย
อืม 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 อืม
เพราะว่าเราลงพื้นที่ติดดินและเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเรา
อืม
ผมก็ผมก็ทำอย่างนี้การเมืองพื้นที่อย่างหนักหน่วง
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าถามว่าผมมีบุญคุณอะไรที่ไปเอาผมนี่ก็เพราะผมลงพื้นที่ ผมขยัน
เออ เออ
ไม่ได้ว่าคุณทักษิณไปให้เงินให้ทองหรือไปช่วยอะไรผมที่จะทำให้ผมมีบุญคุณ
เออ อืม